มาที่สงขลากันต่อครับเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยเราให้เห็นสปอนเซอร์ของหาดใหญ่
ค่ะ
เอฟ ซี ครับเที่ยวนี้มาดูสปอนเซอร์ของสโมสรสงขลายูไนเต็ดบ้างครับเป็นทีมภาคใต้ทีมเดียวครับคุณผู้ชมครับที่โลดแล่นอยู่ในไทยลีกหรือว่าลีกสูงสุดของประเทศครับต้องบอกว่ากลุ่มแมนเอครับของคุณมานะศรีพิทักษ์ครับเป็นทุนธุรกิจท้องถิ่นที่อยู่คู่กับสโมสรของคนสงขลาเนี่ยมาต่อเนื่องหลายปีแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับปีนี้ก็ยังประกาศสนับสนุนทีมต่อเนื่องครับ
ค่ะ คุณมานะศรีพิทักษ์กรรมการผู้จัดการบริษัท แมนเอ โปรเซนฟู้ด บอกนะคะว่าปีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าในส่วนของ แมนเอ จะไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนทีมสงขลายูไนเต็ดหลักไม่ได้มีโลโก้ติดคาดอยู่บนหน้าอกเสื้อค่ะแต่ว่าปีนี้เนี่ยทาง
อืม ครับ
แมนเอ ก็ยังสนับสนุนสโมสรสงขลายูไนเต็ดเหมือนเดิมแต่ว่าย้ายตำแหน่งจากหน้าอกไปอยู่ตรงแขนเสื้อ
ครับ อืม อ่าที่ที่แขนเสื้อนะฮะเพราะว่าหลายซีซั่นแล้วแมนเอเขาเป็นสปอนเซอร์หลักหน้าอกแต่ว่าปีนี้เนี่ยคุณมานะศรีพิทักษ์บอกว่าก็เปิดทางให้กับทุนขนาดใหญ่จากส่วนกลางบ้างที่จะได้สนับสนุนทีมของสงขลาแต่ว่า
ค่ะ
แมนเอเนี่ยก็ยังให้การสนับสนุนโอบอุ้มทีมนี้ต่อไปแม้ว่าจะอยู่ตรงไหนของเสื้อแข่งหรืออยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ยังเต็มใจช่วยทีมสงขลาครับสำหรับคุณมานะศรีพิทักษ์กรรมการผู้จัดการบริษัทแมนเอโปรเซสเซนฟู้ดซึ่งเป็นบริษัท ต้องบอกว่าอยู่คู่สงขลามานานมาก
ถูกต้องเป็นบริษัทท้องถิ่นด้วยนะคะแต่ว่าก็ยังแหมสนับสนุนทีมกีฬาท้องถิ่นเราเหมือนกันมีเสียงให้สัมภาษณ์ค่ะโดยคุณมานะศรีพิทักษ์กรรมการผู้จัดการบริษัท
ครับ ครับ
แมนเอ โปรเซสฟู้ด จำกัดที่ให้พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ลองฟังดูครับ
ปีนี้ในเรื่องการตลาดเนี่ยปีที่แล้วผมส่งเสริมไปเยอะแล้วนะครับปีนี้เราถอยบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องการตลาดทั่วไปนะครับมีถอยมีอะไรมั่งแล้วเราต้องหลีกทางให้บริษัทใหญ่ๆซึ่งตามหลักของเมืองนอกเนี่ยอย่างแมนยูแมนยูไนเต็ดเนี่ยครับเลสเตอร์ซิตี้นิวคาสเซิลเนี่ยคนทั้งเมืองมันเชียร์ทีมของเขาแล้วก็สร้างเอาบริจาคซื้อหุ้นอะไรต่างๆแต่เมืองเราเนี่ยมันไม่ช่วยกันเวลาที่นี่สงขลาแข่งผลจะได้ทางอ้อมคนมันแห่เข้ามาหมดสงขลาเนี่ยโรงแรมเต็มหมดแล้วลามไปถึงหาดใหญ่นะฮะก็มีผลแล้วพอตรงนี้มานักท่องเที่ยวอะไรมันก็ได้เยอะ ก็ฝากเอาไว้ว่า นะครับ สงขลานะครับ ยูไนเต็ด นะครับทีมของเราเมืองของเรานะครับเราช่วยกันนะครับถึงตอนนี้เนี่ยเรามีงบแค่นี้แต่ว่าต่อไปมาช่วยกันแล้วมันจะใหญ่เองแล้วเมืองสงขลาดัง นะฮะเมืองสงขลาดังทีมเราดัง feedback กลับมาที่พวกเราหมดแล้วนะ
ค่ะก็ติดตามให้กำลังใจกันต่อไปนะคะสำหรับสโมสรฟุตบอลของบ้านเราสงขลามีสองทีมนะอีกครั้งหนึ่งก็คือสงขลายูไนเต็ดแล้วก็หาดใหญ่
ครับ ครับ
เอฟ ซี
ก็มีกีฬาดีๆให้ชมทุกสุดสัปดาห์ว่าอย่างนั้นครับว่างก็ไปเชียร์สงขลาวันอาทิตย์ก็มาเชียร์หาดใหญ่สลับกันไปครับเสาร์อาทิตย์มีบอลให้ดูเยอะจริงๆครับ